ครับท่านผู้ชมครับเราติดตามข่าว เรื่องใหญ่ ยังเป็นมหาอุทกภัยเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม สถานการณ์ล่าสุดระดับน้ำแม่น้ำปิงเนี่ยลดต่อเนื่องแต่ไม่ได้แปลว่าสถานการณ์ความเดือดร้อนจะลดลงเพราะน้ำมันบ่าออกจากแม่น้ำปิงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าบางจุดระดับน้ำจะเริ่มลดลงก็ตามที ยังต้องดำเนินการถ้าแม่น้ำปิงลดลงสู่ระดับ พ้นจุดวิกฤตเมื่อไหร่ ก็ต้องเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่
ค่ะ
รวมถึงการระมัดระวังเรื่องน้ำบ่าหลากไปตามพื้นที่ต่างๆเป็นสถานการณ์ที่ยังวิกฤตเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุ หนักหนาสาหัส ต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นความโกลาหลของคนเมืองเชียงใหม่อย่างแท้จริง ท่านผู้ชมฮะ ระดับน้ำล่าสุดเมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมา ลดลงมาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ เมตรท่านผู้ชม จุดวิกฤตเนี่ยก็คือ
สามเมตรเจ็ดสิบค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังสูงกว่าจุดวิกฤตอยู่ประมาณสักสามสิบสี่เซน
ค่ะ
และระดับที่เคยพุ่งขึ้นไปสูงสุดเมื่อวันเสาร์ท่านผู้ชม ตอนเที่ยงตรง ห้าเมตรสามสิบ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะจำได้ขณะนี้ลดลงไปเมตรยี่สิบหกเซน ตั้งแต่ตอนขึ้นสูงสุดห้าเมตรสามสิบเมื่อเที่ยงวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่อย่างที่ผมบอกนะครับน้ำมันบ่าออกไปแล้วเพราะฉะนั้นความเสียหายหนักหนาสาหัส นอกเหนือจากนั้น สถานีที่หนักหน่วงต่อไปก็คืออำเภอสารภี และอำเภอหางดงท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาสามทุ่มสิบนาที ผู้ว่าเชียงใหม่นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรโพสต์ประกาศแจ้งด่วนต่อประชาชนว่าด่วน
เชียงใหม่ออกประกาศมวลน้ำอำเภอเมืองจะไหลเข้าพื้นที่อำเภอสารพีและอำเภอท้ายน้ำขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำเสี่ยงน้ำท่วมในอำเภอสารพีหางดงและสันป่าตองอพยพผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางไปสถานที่ปลอดภัยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ความจริงขนาดนี้หนักอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่แปลว่าจะหนักขึ้นอีก ท่านผู้ชม ประกาศของเชียงใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือให้อพยพผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบาง ไปในสถานที่ปลอดภัยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นต้นไป เพราะน้ำในอำเภอท้ายน้ำ สารพีหางดงสันป่าตองจะยิ่งสูงขึ้นอีก ท่านผู้ชม ขนาดยังไม่สูงสุดท่านผู้ชมดูหมู่บ้านการกนกวิวที่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ ถูกน้ำเอ่อทะลักท่วมระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรแบบนี้
ในเพจคนล้านนาเนี่ยโพสต์ภาพนะคะแล้วก็บอกว่าเย็นเมื่อวานเนี่ยหน่วยงานกับกู้ภัยเข้าไปช่วยคือเอาเรือค่อยๆอพยพลูกบ้านที่ต้องการออกจากพื้นที่
ท่านผู้ชมดูภาพ เพลงประกอบต้องมาท่านผู้ชม ให้เห็นเลยว่านี่เป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ นี่ขนาดผู้ว่าบอกว่ามวลน้ำใหญ่ยังกำลังมาอีก ท่านผู้ชมฮะ เราดูภาพแบบนี้ มหาอุทกภัยจริงๆ และใกล้ๆจุดนี้ท่านผู้ชม เรือเข้าไปช่วยเหลือผู้คน และมีคุณยายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เสียชีวิตท่ามกลางกระแสน้ำท่านผู้ชมฮะ เกิดเหตุ เรือร่มบริเวณทางเลียบทางรถไฟเชียงแสนช่วงทางออกหมู่บ้านกลางกระดกที่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีน้องไบรท์
ค่ะชาวบ้านเนี่ยสูญหายในน้ำไปสามคนนะคะ
นี่แหละ คือเป็นสิบเลยนะฮะที่ไปกับเรือ
ค่ะ
กู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือ นี่
ทีม
หมู่บ้านกลางกระดกวิวเห็นไหมน้อง
ใช่ค่ะใช่ที่ตำบลหนองพึ่งนี่แหละค่ะทีมแรกที่เข้าไปเนี่ยเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วใช้เจ็ตสกีเข้ามาพยายามจะเอาเจ็ตสกีเข้าเทียบแต่น้ำเชี่ยวมากเข้าไปไม่ได้
ก็เลยต้องประสานให้เรือท้องแบนเข้ามาช่วยท่านผู้ชม ดูภาพตอนเจ็ตสกีพยายามจะเข้าไปช่วยเนี่ย
ใครผู้หญิงเหรอเสียงผู้หญิงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวโยนเชือกอ่ะมัดเชือกเหลืออยู่ อย่าเพิ่งเข้ามาออกไปก่อน เฮ้ยโดดไป save ผู้หญิงก่อนไอ้บอย เดี๋ยวใจเย็นบอยโดดไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวปิ๊ตอนนี้เรือจมอยู่เรือจมอีกหลายลำ เฮ้ยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงคนขึ้นมาไอ้บอยมัดเลย อ่ะดึงคนนี้ขึ้นอ่ะมัดเชือกยัง อ่ะพี่ ไม่ไม่ตอนนี้เรือจมอีกเรือจมอีกสองลำอีกลำหนึ่งอ่ะพี่จับขึ้นมา
จากภาพ เราจะเห็นกู้ภัยสว่างเอาเรือพยายามเข้าไปเทียบกับจุดที่เรือล่มซึ่งมีผู้ประสบภัยประมาณเจ็ดคนเกาะที่กาบเรือแบบนี้
ใครผู้หญิงเหรอเสียงผู้หญิงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
บางรายกอดกับต้นไม้ไว้ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ทราบต่อมาเรือลำนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่กับประชาชนรวมสิบราย
โดยสารกันมา ถูกน้ำพัดแล้วหายไปเนี่ยสามรายนะคะ
ณเวลานั้น
กู้ภัยเนี่ยคือรีบโยนเสื้อชูชีพไปให้คือหลายคนไม่ได้ใส่ชูชีพค่ะ
จากภาพ จะได้เห็นมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อยู่บริเวณที่เรือล่มท่านผู้ชมฮะ
อ่าดึงคนนี้ขึ้น
ก็พยายามจะลำเลียงพาขึ้นเรือทีละราย
มัดเชือกยัง ไม่ไม่ตอนนี้เรือจมอีกเรือจมอีกสองลำอีกลำหนึ่งอ่ะพี่จับขึ้นมา
เป็นนาทีชีวิตอย่างแท้จริง
เฮ้ยมาดึงคนนี้มา
ขอเอาขึ้นมาช่วงที่เกาะกราบเรือกับเกาะต้นไม้ตรงนั้นปรากฏเอาขึ้นมาเจ็ดคน
อ่าจับมือขึ้น ใครผู้หญิงเหรอเด็กผู้หญิงเหรอ
หายไปสามคนท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หายไปสามคน
มัดเชือกเรืออยู่
ปรากฏว่าต่อมาพบสองคนไปเกาะอยู่ที่ต้นไม้
อย่าเพิ่งเข้ามาออกไปก่อน
ก็ไปช่วยขึ้นไปได้สำเร็จอีกสองคน
เฮ้ยโดดไป save ผู้หญิงก่อนไอ้บอย
ขณะที่ยังมีภาพบนเรือของมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์วังน้อยออกตามหาผู้สูญหายอีกหนึ่งราย
เดี๋ยวใจเย็นบอยโดดไปเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เรือจมอยู่เรือจมอีกหลายลำ
อีกหนึ่งรายที่หายไป
โอเคเกาะเกาะไว้ก่อนนะคะเกาะไว้หนูเกาะไว้นะลูกเกาะไว้นะก่อน พี่บอกลำหลังเลย
เดี๋ยวเอาคนก่อนตรงไหน
นี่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 ขวาขวา
โน่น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 
อ้าวพี่คนนั้นนี่ที่มากับเราอะ
แกอยู่ไหน
พี่คนแก่อยู่ไหน ใต้เรือ เฮ้ย เฮ้ยใต้เรือ อุ้ยขนลุก
เอมานั่งนี้ เอมานั่งนี้ ไอ้แขกนั่งฝั่งนี้ ไอ้เสาไฟมีไฟปะวะ
เขาตัดไฟหมดแล้วไม่ใช่หรอเอาเรื่องไหนก่อนเลย
ใช่ครับ
เอาขึ้นมา
เรานำเสนอบางส่วน
เฮ้ย
พบผู้สูญหายเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีติดอยู่กับต้นไม้ ในสภาพที่ท่านไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ แล้วลอยคว่ำหน้าอยู่ กู้ภัย ช่วยกันนำร่างท่านขึ้นมาช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานกว่าสิบนาทีเป็นภาพนี้
ปั๊มแกดิปั๊มแกก่อนดิ
ก่อนจะประสานกู้ชีพภาคพื้นรีบส่งต่อโรงพยาบาล
ตอนนี้เรากำลังกำลังทำ ซี พี อาร์ นะคะ ตอนนี้กำลัง เร่งทำ ซี พี อาร์ แต่แต่หลายนาทีแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมา ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเทพปัญญาออกแถลงการล่าสุด
ตอนนี้เราพาคน
หลังจากกู้ชีพโรงพยาบาล
พาผู้ประสบภัย
ซีพีอาร์
ที่จมน้ำ
คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีตั้งแต่บริเวณที่พบร่าง
ขึ้นหลังรถนะคะพอดีว่าสะพานเนี่ยรถมันรถธรรมดาเข้ามาเข้ามาไม่ได้รถพยาบาลเข้ามาไม่ได้เพราะว่าน้ำขึ้นสูง
จนกระทั่งนำส่งโรงพยาบาล เทพปัญญา แพทย์ได้ให้การช่วยเหลืออย่างสุดกำลัง แต่คุณยายมีของเหลวในปอด และหยุดหายใจเป็นเวลานาน
คุณหมอระบุว่ายื้ออย่างสุดกำลังนะคะแต่ว่าที่สุดคุณยายจากไปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณยายด้วย
ตอนนี้เราพา พาผู้ประสบภัยที่จมน้ำขึ้นหลังรถนะคะพอดีว่าสะพานเนี่ยรถมันรถธรรมดาเข้ามาเข้ามาไม่ได้รถพยาบาลเข้ามาไม่ได้เพราะว่าน้ำขึ้นสูงนะคะ
สารพีเนี่ยจริงๆ ความรู้สึกของหลายคนก็คือเมืองเชียงใหม่นั่นเองท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แม้จะชื่ออำเภอสารพีก็ตามที และอย่างที่เราบอกไป หมู่บ้านอย่างที่บอก นี่ขนาดถ้าข้อมูลจากท่านผู้ว่าน้ำใหญ่ยังกำลังจะไปต่อเนื่องอีกเนี่ยนะฮะ
หมู่บ้านการกนกเนี่ยค่ะที่อยู่ที่ตำบลหนองพึ่งของสารพีนะคะ
เดี๋ยว มีรายละเอียดเพิ่มเติม เราเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนและท่านผู้ชมร่วมจัดรายการกับผม และน้องไบรท์เหมือนเช่นเคยนะฮะ
ผ่านทางหน้าจอของเรื่องเล่าเช้านี้นะคะมีเสื้อยืดกรรมกรข่าวสามเรื่องเล่าเช้านี้รุ่นสีดำจะมอบให้คุณผู้ชมห้าท่านค่ะ
อ่ะก็ยังขออนุญาตให้วงเล็บว่ามหาอุทกภัยเชียงใหม่ มหาอุทกภัยเชียงใหม่ ยังมีสภาพของเมือง อาลองนำเสนอภาพ นักการเมืองอย่างหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ลงพื้นที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่ก็เชียงใหม่
ค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ลงพื้นที่ไปแล้วก็บอกว่าระดับน้ำหลายจุดเนี่ยน่าเป็นห่วงค่ะถือว่าเป็นมหาอุทกภัยใหญ่ในรอบเกือบร้อยปีนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ แม่น้ำปิงล้นตลิ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เท่าที่เคยมีมา
อ่ะมีเสียงก็ฟังดูบรรยากาศตอนพูดคุยกับชาวบ้าน
เอาอย่างงั้นเราไปทั้งถุงไหวไหม
ที่อยู่กับสายน้ำ
นะไปทั้งถุงนะฝากฝากหน่อยนะจะได้ไปช่วยกันนะ
ในเมืองเชียงใหม่แบบนี้
ไปแบ่งช่วยกัน น้ำหมด น้ำ
น้ำหมด
น้ำเราก็หมดน้ำน้ำเดี๋ยวไว้ที่ที่วัด
น้ำในวัดมี
น้ำจะฝากไว้ที่วัดนะนะต้องขอโทษน้ำหมดตอนนี้นะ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 โอ้ ลำบากเลยเนาะอ่ะสู้สู้ๆนะ สู้ๆนะสู้ๆนะ เป็นไงไหวไหม ร้านไหวไหมไม่ไหวเลยทั้งกันกันเนาะ
อันนี้ทุ่มเททุกอย่างทำ
ทำทุกอย่างเลยเนาะเจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าช่วยกันเจ้าชาวบ้านเป็นเดือดร้อน
อ่าแล้วเอาเอาของไปแจกหมอ
ในเรือ เอาเข้าใส่ในนี่ก็ได้นะเจ้าเพราะว่าจะไปทางในพุ่นนะเจ้า
เข้า เอาทำงานด้วยกันนะเอาข้าวไปแจกนะข้าว
เอาเข้าไปหมดยัง
เออ
น้ำ
น้ำมันตีเข้าบ้านตีเข้าบ้านไวมากบ้านอยู่ที่รีโฟนแล้วที่ซ่อมโทรศัพท์เออเออ
ตรงนี้พอออกมาได้แต่ข้างในอ่ะพี่ไม่แน่ใจไงข้างในอ่ะ
น้ำมันมาสามแยก เกือบตายเลยโอ้ยดูดูแลตัวเองดูแลตัวเองของเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามหา พยายามจะเรียกร้องการช่วยเหลือนะนะพยายามจะเรียกร้องการช่วยเหลือนะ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  สู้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 กันก่อนนะนะไม่ต้องร้อง
ที่จะบอกว่า
อืม
แต่เขามากันอยู่แต่เขามาช่วยผู้สูงอายุ
เทศบาลอ่า
เทศบาล
อ่ะเอาไหนบอกใหม่ที่ว่า
เป็นภาพเมืองเชียงใหม่อย่างที่เห็น เดี๋ยวเรากลับมาติดตามเพราะ มันจะมีกรณีกรณีหนึ่งว่า สามารถป้องกันได้ เป็นภาพที่มุมหนึ่ง ก็เห็นความตื่นตาตื่นใจ อีกมุมหนึ่งก็แปลว่าถ้าลงทุนแล้วก็โรงแรม โรงแรมชังกรีรา
ค่ะ
บนถนนช้างคลานแห่งนี้ ท่านผู้ชมจะเห็นภาพ น้ำไม่สามารถเล็ดลอดเข้าไปในโรงแรมได้ เป็นภาพที่ผู้คน บนเรือผ่านไปผ่านมา ก็มีความตื่นตาตื่นใจแบบนี้ท่านผู้ชม แต่เขาลงทุนมาตั้งแต่หลายปีก่อน สิบเจ็ด ปี
เพราะเขาทำระบบท่อระบายน้ำด้านในด้วย
นอกจากกำแพง ที่เป็นฟู้ดเขาเรียกฟลัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟลัดเกต
ฟลัดเกรด
นะฮะ
ค่ะ
แล้วยังมีระบบระบายน้ำระบบที่มีท่อพักน้ำและระบบสูบน้ำ เป็นภาพแบบนี้ นำเสนอก็เพื่อจะบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดประเทศนี้ มีการลงทุนลงแรง เอาชนะได้เหมือนกัน เอาท่านผู้ชม